สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่องกินตกเที่ยว Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวเล็กก็สิพาพี่น้องเลาะออกหมายปลากดครับ ได้ยินข่าวว่าน้ำมาหมู่บ้านครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิไหลแฮงบ่ เดี๋ยวจังได๋บ่าวเล็กก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการตกปลากดของเฮานะครับ สำหรับทริปนี้บ่าวเล็กก็เอามอเตอร์ไซค์ไปคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดินทางครับ เดี๋ยวไปฮอดหมายกะสิพาพี่น้องลงเบิ่งหมายแล้วก็ลองเคาะเบิ่งครับ ถ้าน้ำมีบ่มีกะสิได้เคาะเบิ่งครับ เพราะว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมายครับ เอา เดินทางครับ เบิ่งหมายดิ มีน้ำ โอ้ น้ำนิ่งเลย นี่ครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้แหละพี่น้อง คลองที่บ่าวเล็กสิขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ครับ ลักษณะน้ำบ่ได้มาอยู่ น้ำบ่ได้มาพี่น้อง ปกติถ้ามันมา มันต้องลงมาฮอดพี้แล้ว นี่ครับ ประมาณนี้ ไป จังใดก็ขึ้นไปเบิ่งก่อน เบิ่งตาน้ำก่อนครับ ว่ามีไหลมาบ่ ถ้าบ่ไหลก็เคาะเบิ่ง ได้มาแล้วครับพี่น้อง ไป เดินทางต่อครับ ประมาณ 3 โล ไปลงเบิ่งหมายแรกครับพี่น้อง หลังจากหมายอันพังเจ็ด บ่าวเล็กไปเบิ่งแล้ว น้ำบ่ได้ไหลนะครับพี่น้อง ก็ได้พาพี่น้องเลาะมาหมายใหม่ เบิ่งน้ำไหลมันพอเห็นได้บ่ เดี๋ยวเบิ่งห้วยนี่ก่อน น้ำก็เริ่มก็ไหลงามอยู่ครับ เนี่ยไหลพอปุยๆ นี่งามๆ อยู่ เข้าไปเบิ่งต้นไม้ก่อน นี่ห้วยใหญ่ ห้วยก็ใหญ่เติบอยู่ ไปพี่น้อง โอ้ย ลงเบิ่ง โอ้ย เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งก่อน น้ำก็ไหลพอได้อยู่ นี่ครับพี่น้อง ไหลพอเอ้ย ได้เนี่ย ไปแต่งของ หาหม่องนั่งก่อน หม่องนั่งบ่ เดี๋ยว โอ้ เอา ครับ เดี๋ยวแต่งของก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ใส่เงี่ยงพรานหมาเด้อพี่น้อง ฤดูกาลแรกเขาก็เปิดหัว เดี๋ยวว่าพี่น้องมาแต่งเบ็ดก่อน รอกใส่เบอร์ 2000 ครับ อันนี้น้ำหัวแรกครับ หัวสองบ่ได้นั่น รอน้ำครับ รอฝนตกเร่งๆ ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวตะกั่วไล่เบอร์น้อย เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าข้างในมันมีแนวของบ่ มันมีแนวของบ่ ตะกั่วบ่าวเล็กก็ไล่ใส่เบอร์น้อย เบ็ดสิเป็นเบ็ดก้านยาวเบอร์ 12 ใส่เบอร์ 12 ครับ พอดี ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ก็ได้ นี่ ทับกันแล้วบ่เห็นฮู อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของนานาครับ ไผมันครับ การตกปลากดครับ มีหลายวิธีครับพี่น้อง บ่าวเล็กก็ อันดับแรกก็สิเบิ่งว่าปลามันกินระแวงบ่ ก็สิบ่ใส่ลูกปัดนะครับ บ่ใส่ลูกปัด ลองเบิ่งก่อน น้ำมาใหม่ๆ อยู่ครับนี่ แต่ว่าบ่ได้แห้งครับ บ่แห้ง คล้ายๆ ว่าฝนหมู่บ้านนี่ตกบ่ค่อยแห้งปานใด ก็เลยมีโอกาสได้พาพี่น้องออกมาสำรวจหมายครับ มาละสองหมาย หมายผังเกตนี่น้ำบ่ได้มาครับ เพราะว่าเฮาเบิ่งใต้น้ำแล้ว ท้ายน้ำ ถ้าน้ำมาเนี่ย ถ้าน้ำมาก็คือไหลครับ นี่ครับ ตีเอื้อนปลาก่อน ตีเรียกปลาก่อนพี่น้อง มาเบิ่งกันไม้แรกว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ เนื้อเหยื่อปลากดพรานหมาสิเป็นจังซี่เลยพี่น้อง นี่ แดงๆ ฉ่ำๆ ครับ เอา ไม้แรกครับ สิเป็นจั่งใด นี่ครับ เฮาก็ใส่ไม้พาย ไม้พาย ป้ายเหยื่อมาแล้วก็ปั่น ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เบิ่งก่อนว่าน้ำลึกบ่ เอามาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีอาการบ่ คันบ่าวเล็กก็ใส่ 6 ฟุตครับ รอกเบอร์ 2000 เอ็นหลัง 14 ปอนด์ เอ็นหน้า 10 ปอนด์ครับพี่น้อง เพื่อหยังว่าดี เพื่อบ่ให้มันเสียตะกั่ว โยก โยกนำทางใน หมายนี้เป็นหมายห้วยคูมุมนะครับพี่น้อง คลองสอง คลองน้อย มันสิมีคลองใหญ่กับคลองน้อย อันนี้เบิ่งน้ำคลองน้อยครับ น้ำไหลมาจากเทิง หมายที่สามครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งน้ำ น้ำหัวกะมาครับพี่น้อง น้ำหัวกะมา หมายนี้หมายที่สามแล้ว น้ำหัวกะมาครับ ถ้าฝนยังตกอยู่อีกสองสามมื้อนี่บันเทิงเลยครับหมายนี้นะครับ ที่นี่ก็ต่างพาพี่น้องมาสำรวจหมายครับ ว่าได้มีโตครับ ว่าได้มีโตกินครับ ปลาน่าจะน้ำบ่ได้ดันครับ น้ำบ่ได้ดัน ปลาขึ้นมาบ่ทันฮอดครับพี่น้อง ก็พอได้พาพี่น้องออกมาเบิ่งนะครับ ก็ต่างสำรวจหมายครับมื้อนี้ครับ บ่ได้คาดหวังว่าสิได้โตครับพี่น้อง น้ำมาใหม่อยู่ครับ น้ำบ่เลิกครับ ประมาณเคิ่งศอกครับ น้ำตื้นแฮงครับหมายนี้ เพราะว่าน้ำจากคลองทางล่างบ่ได้ดันขึ้นมาครับพี่น้องครับ มันก็สิหาโตยากหน่อยครับ รอให้น้ำลงฮอดคลองแล้วก็ดันขึ้นมาเลยครับพี่น้อง รับรองบันเทิงนะครับหมายนี้ เพราะว่าปีก่อนหมายนี้บ่าวเล็กก็มาเอาอยู่นะครับ ได้ตัวอยู่ มาเบิ่งหมายที่สี่ครับพี่น้อง มันสิมีตัวปะ ตั้งกล้องก่อน ไป ไปครับ หมายที่สี่ ไต่กันลงมาครับ เบิ่งไซปลากันว่ามันจะมีตัวปะ เรียงเบิดแล้ว เบิดแล้ว ไม่ต่อไป โอ้ย ของพี่น้อง โอ้โห ของหยัง โอ้ย ขาดไปดึงครับพี่น้อง ขาด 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 นี่แหละพี่น้อง โอ้ย ไอ้สองตัวเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง